สวัสดีครับ เซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารมย์ครับ มื้อนี้วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ <laughs> มื้อวานนี้เว้า พ.ศ. ผิดนะครับ <laughs> ยังเป็น 2566 อยู่นะครับ <laughs> มื้อนี้เอาไหมครับ มาส่งมอบรถแทรกเตอร์ L4018SP นะครับของคุณพ่ออมรไวว่องนะครับบ้านศรีฐาน ตำบลศรีฐานนะครับ อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธรนะครับเมืองบั้งไฟโกแตงโมหวานเงินนะ <laughs> ลูกชายเพิ่นซื้อให้นะครับ ลูกชายเพิ่นอยู่เกาหลีนะครับ เพิ่นซื้อให้พ่อเพิ่น เพิ่นดาวอยู่300,000นะครับใส่เงินเจ้าของอยู่300,000มือรับรถนะครับเซลกาซอยเพิ่นไปอีก35,000นะครับ เป็นตั้งดาวอยู่335,000นะครับ อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับงวดใหญ่งวดใหญ่อย่างเดียวนะครับบ่มีงวดย่อย3 ปี ปีละ 126,260 บาทนะครับ รายปีไม่มีงวดย่อยครับให้หน้าเพิ่นแบบใหญ่เลย อันนี้ให้อ้ายเพิ่นมาลองตั้งผานให้นะครับ ทดสอบทดสอบอู้ดินขึ้นเป็นตะปูเขางามเลยครับเฟื่องยางหนา มาตรฐานคือเก่าครับ <laughs> ของแถมสองรถพ่วงนะครับ เพิ่นสั่งตรงมาจากเกาหลีเลยเด่น <laughs> เกาหลีใต้นะครับบ่แม่นเกาหลีเหนือ <laughs> โอ้ยไปพาดพิงอีกแล้วเนาะ <laughs> เป็นแต่แข็งอยู่ครับดิน แต่ว่าอยู่ข้างถนนลาดยางนั้นเป็นคลองน้ำนะครับ เพิ่นมีคลองน้ำเฮ็ดนาปังน้ำทางนี้นะครับ เดี๋ยวให้อ้ายเพิ่นทดสอบให้นะครับ ตั้งพานตั้งหยังเบิ่งครับ คุณพ่อเพิ่นเลี้ยงงัวงามพร้อมเด้งัวขุนบ่ได้พาไปเบิ่งจ่อยนะครับ อยู่ในคอกเพิ่นควายสามขาก็มีว่าซั่นแล้วว่า <laughs> ครับมันออกมามีสามขาว่าซั่นบ่ได้ไปขูดเอาเลขมันหั่นนี่มื้อนี้เลขออกเลยครับมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้ส่งของพี่ปิยเนตรนะครับส่งไปแล้วละรถแต่ว่าเซลกาสิไปเซ็นสัญญานะครับส่งไปหมู่บ้านนะครับ อยู่อำเภอภูสิงห์ ตำบลไผ่พัฒนานะครับ วัดหลวงปู่สวงพุ่นละครับจังหวัดศรีสะเกษ เอาเบิ่งกันครับ ชมกัน การทดสอบนะครับถ้าผู้ใดมีพื้นที่ให้ลองให้หยังกับแจ้งเซลกาได้นะครับส่งมอบแล้วเซลกาสิพามาลองนะครับ มาทานคือเขานะครับ มีปัญหายืนตากแดดเบิ่งโลดครับไงเป็นไงเลยบัน นี่น้องชายเพิ่นมายืนสังเกตการณ์ พ่อค้างัวเด้นี่ ในห้อยเด้ครับ เป็นตะปูเขางามเนาะดินแนวนี้ แมงจีซอน <laughs> สำหรับโปรดาวเริ่มต้นของ L40 นะครับ ฟรีดาวน์0 บาท บ่ต้องใส่เงินเลยนะครับมือรับรถ ถ้าใส่แต่งวดย่อย <laughs> งวดย่อยเดือนละ 2,000 งวดใหญ่ปีละ110,000นะครับ 111,515 บาท 8 ปีนะครับ ใส่คนค้ำผู้หนึ่ง คนค้ำนี่สามีภรรยาค้ำกันบ่ได้นะครับ ในทะเบียนบ้านเดียวกันกับผู้ซื้อก็ค้ำกันบ่ได้นะครับ ต้องคนละทะเบียนบ้าน สำหรับลูกค้าที่สนใจอยากเทิร์นรถนะครับ แจ้งเซลกามาได้นะครับ เดี๋ยวสิไปเทิร์นให้ เอาราคาสูงๆรถ <laughs> มันจังสิได้ขายให้กันนะครับห่วยแล้วคือตั้งดีแท้ โอ้ย ขาดปานขี่ใส่ลวดเลยบาดนี้ <laughs> ต่อเฟือง ขอทาเว้ย ดินแนวนี้ปลูกข้าวงามครับ เพิ่นอาจจะเคยขับอยู่นะอ้ายเพิ่นหรือบ่เพิ่นก็สิมีรถอยู่บ่จักก็บ่ได้ถามเพิ่น <laughs> เราขับของแฮง วันที่ 20เซลกาส่งรถเกี่ยวนวดเขานะครับอยู่อำเภอน้ำเกลี้ยง DC 70นะครับ DC 70 G พัด G โปไหม <laughs> โอ้ยเอาแต่สิเว้าไปเนาะ <laughs> แต่มื้อนี้มาส่งรถแทรกเตอร์ครับ รถไถนั่นละแต่ภาษามันภาษาเพิ่นเอิ้นรถแทรกเตอร์ บ้านเฮาเอิ้นรถไถ เอาอีกจักหน่อยครับ คุณท่านผู้ชมเพิ่นยืนถ่าคุณพ่อเพิ่น อยู่ในห่มซ้ำซามันห่มเย็นดีครับอยู่นี่ ราคาเงินสดนะครับอยู่ 615,000 บาทนะครับ ลดแล้วเด้อครับ ราคานี้บ่ต้องต่อเด้อ <laughs> ราคาเต็มอยู่ 656,000นะครับ ใบมีดดันดินผานพวนโรตารี่ครับจอบหมุน เอาไปเลย ทะเบียนพรบแถม ขาเห็ดทะเบียนพรบแถมฟรี ครับสิให้เสือ ตัวละ350,000อีก2ตัวนะครับ <laughs> สำหรับลูกค้าสิทธิพิเศษที่เขามาเลือกเบิ่งรถในร้าน ให้กินกาแฟแก้วละแสนนะครับ บุฟเฟ่เลย <laughs> แล้วแต่ผู้มักนะครับ <laughs> อยากส่งกินหลายส่ำใดได้เลย บุฟเฟ่ครับ บ่พอกบเขาง่ายว่าเนาะ <laughs> เอาเปลี่ยนกันเบิ่งบาทนี้ เปลี่ยนกันเบิ่งเป็นแนวใด225 E Pro นะครับไถลึกยังแกนโลกคือกันได้นี่ก็ได้ ใส่กับ L40 18 SP ครับ 50แรงกับฟรีดาวน์คือกันนะครับ 40 50 32ฟรีดาวน์เบิด <laughs> 50นี่งวดปีละ 140,000นะครับฟรีดาวน์ งวดย่อยเดือนละ 2,000 คือกัน เขาดีเว้ย ได้การแฮง มีลมนิดๆนะครับแต่ว่าก็ฮ้อนซะเหลือเกิน <laughs> โอ้ คลิปนี้สิยาวเนี่ยนะครับ บ่ได้ถ่ายให้ไถให้เบิ่งจักเทื่อโดนแล้ว <laughs> บ่ค่อยมีพื้นที่นะครับส่วนมากไปส่งแล้วก็ ถ่ายอยู่กับบ้านอยู่กับที่เลยนะครับ อันนี้พอดีเพิ่นพ่อเพิ่นว่าเอามาลงไว้หน้าเลยว่าซั่น ได้การเลยบาทนี้ <laughs> เป็นดาวไลน์เพิ่นเอา หน่อยปีนะครับงวดเพิ่นเลยสูง ปลาโทคือไงแถวบ้าน เอานะครับ พ่อหอมปากหอมคอ <laughs> มื้อนี้เว้าวันที่ถือกอยู่ <laughs> พ้อกันไหมนะครับมื้ออื่นเซลกาจะไป เซ็นสัญญานะครับเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนะครับไปส่งมาเต็มหมู่บ้านนั่นแหละนะครับของพี่ปิยเนตรอยู่อำเภอภูสิงห์นะครับเป็น L5018 SP นะครับส่ง ชนกันกับ ของคุณพ่อ อยู่อำเภอเลิงนกทา <laughs> หมู่บ้าน <laughs> จำชื่อเราบ่ได้แล้ว นะครับ พ่อชมชาย <laughs> ครับส่งชนกันมันก็เลยไปบ่ทันนะครับก็เลยให้สาขาราศีสไลด์ส่งซอย มื้ออื่นเซลกาจะนำไปเซ็นสัญญาแล้วก็จะไปถ่ายคลิป ให้ ได้รับชมกันนะครับ มากัน เอาสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถโทรมาสอบถาม ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับเบอร์โทรเอาไปซื้อคลิปเลยนะครับ มีทุกคลิป <laughs> เบอร์โทรนะครับ หรือบ่กล้าคุยกับแอดไลน์มาสอบถามก็ได้ครับแอดจากเบอร์โทรก็ขึ้นนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำเนี่ยนะครับเพื่อบ่พลาดโปรโมชั่นดีๆ คลิปมาตรฐานแนวนี้ <laughs> ต่อไปนะครับ <laughs> เอา พ้อกันใหม่มื้ออื่นครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ